โอเคมา3 2 1โอเคครับสวัสดีท่านผู้ชมคนด้วยนะถูกแค่นี้ก็กลุ่มเองนะครับผมนะวันนี้เราอยู่ใน ไม่ครับเลยทุกคน
เบสบอล
เป็นบอลเหรอมันใช่เหรอ
<laughs> ไม่บอกไม่ใช่เหรอ
ไม่คลิปนี้เป็นคลิปสุดพิเศษครับผมวันนี้เราจะมาทำคลิปแกล้งคนในเซิร์ฟ
เฮ้ เฮ้
เคครับผมนะ
เฮ้
โอ
อยู่
้
เฮ
กับ้ เหล่าเอดมินนะฮะ
นะ
เฮ้
อยู่เหล่าเอดมิน
เอากูขึ้นไปก่อน
ไหนนี่ฮะนี่เดี๋ยวก่อนอื่นเลยเราจะเล่นอะไรกันนะผม
ใครไม่ช่วยกรรมการกูให้ใบแดงหมด
เราต้องมาเตะบอลเราต้องเตะบอลนะผมนะฮะ
เตะบอล คือ จะบอกเลยว่าเตะบอล
แล้วบอล
แต่คือ
เราไม่มีบอลทำไงอ่ะ
ก็เอาคนมาเตะครับผม member มาเตะ
เอาบอลมาเตะ
เอา member มาเตะผมแล้วก็มีกรรมการอยู่หนึ่งคนนะ
ก็
เอากูขึ้นไปแล้วกูให้ใบแดงหมด ให้ใบแดงหมด
กรรมการเป็นคนเงี้ยให้ใบแดงอ่ะ
เอาใบแดงไว้ให้หมดเลย
ฮะไปเป็นทหารเหรอ
เอาใบแดงไว้ให้หมดเลย
บินได้ยัง
โอ้โห
จะไปครับจะพาไปเกณฑ์อายุ20 ยังเนี่ยอายุ20ยัง
บินได้ยัง บินดิ บินยัง
ยัง
ยังเหรอยังเหรอทำใบสมัครยังไปรอดอย ยังเหรอเดี๋ยวให้ใบแดงรอเลยไม่ต้องจับ
เฮ้ยช่วยกรรมการก่อนมา
โอเคนะผม
โอเคมาแล้ว
มาจากกรรมการมาประจำจุดมาแล้วหนึ่ง
โอเคครับ
แล้วผมชื่อกรรมการเกม
อันนี้คือ แพ้ชนะไม่เกี่ยวใช่ไหมเกี่ยวที่การเกล้งคนใช่ไหม
ใช่ ใช่ฮะ
โอเคมา เราจะเตรียมเริ่มกันแล้วมีอยู่สองฝั่งครับผมฝั่งแดงฝั่งฟ้านะครับผมสีเงินนะฮะ
มา เฮ้ย
ยืนล้ำหน้าเหรอครับฝั่งฟ้าไฟเหลืองฮะ
ไปประจำฐาน
เฮ้ยฝั่งอยู่นี่สีฟ้าเราอยู่นี่
รอ
ฟ้าอยู่นี่ฟ้าอยู่นู่น
อ๋อผิดด้านกู
โอเค
มาจะดึงละจะดึงละ3
ให้ไฟเหลืองตัวเองป่ะ
อากูเป็นครึ่งสีได้ไหมอ่ะ
2
โอเค บอลจะมาแล้ว
เป็น
1
ดูดิ
เริ่ม
กูอยู่ทีมไหนก็ได้
เอา
เอา
โอ้เฮ้ย
เฮ้ยมันจะเข้าโกเฮ้ยจะเข้าโก
เอาดู
เฮ้ย
เล่นแล้วเหรอเล่นแล้วพากดิ
ครับดูครับ ดูฮะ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 
เอาเอ้ย
เฮ้ยโก
เอ้ย
เข้าไปเข้าไปเข้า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 เฮ้ย
คนช่วยตีเอ้ย คนช่วยตีเฮ้ยเฮ้ยไปไหน
เฮ้ย เข้าโกไอ้ตีด้าเข้า
เฮ้ยไปดูเรา
ไปไหน
โกแล้วเตะ
เอาเฮ้ย เอามันมีสองคนอ่ะ
อ่ะ
เอาจะฟัก
มันทีพีอ่ะ
ไอ้เข้าแล้วเข้าแล้วป
เฮ้ย
ตีกันแล้ว
ีด
เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยสกัดก่อนสกัดลูกสกัดลูก
ไม่ได้อันนั้นบอลเฟลนั้นไม่ได้บอลนั่นอันนั้นไม่ใช่บอลบอลตัวนี้
อยู่ไหนวะอยู่ไหน
อ๋ออะไรไม่ใช่บอลตัว
บอลตัวนี้
เอา
นี้นะตัวนี้
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยลบ
ตีมัน เฮ้ยเรียบร้อย
เอา 2-0
เฮ้ย
เรียบร้อย
2-0
ตรงสุดเลยสุดเออ
โอ้ยดูฟัก
โอ้ย
เมื่อกี้ไม่ใช่บอลเมื่อกี้ไม่ใช่บอล
โคตรงง
เฮ้ย 1-0 1-0 ตอนนี้ 1-0
แสดงว่าใน1-0นะผมตอนนี้
แล้วไหนบอลน่ะ
เงิน
อ๋อเนี่ยบอลด้านหลัง
เฮ้ยขึ้นไม่ได้ ช่วยได้
1-0 เลยนะฮะ
เนี่ย งง เอาบอลนี่บอล
โอ้ เฮ้ยบอลไม่ตีเราวะเฮ้ยเฮ้ย
แม่งต่อสู้นี่ไงบอล
ชนะ
เอ้า
เอาบอล
นะ
อ้าว
แตก
1-0นะผม
ใครฆ่าบอลตาย
ใบเหลืองใบเหลืองใบเหลือง
สีอยู่ไหนใบเหลืองใบเหลืองไปเลยหน้าประตูเลยหน้าประตูหน้าประตูไปเรียกคนมาสีแดง
เหี้ย
อ่ะ
ยิงสีแดงยิง
นะมา
ไปยืนตรงนี้ฉีดสเปรย์
มา
บอลบอล
ปีด ฉีดสเปรย์ฉีดสเปรย์มายืนนี่มายืนนี่มายืนนี่ ฉีดสเปรย์ฉีดสเปรย์มาเรียกคนมาเอา
โอเคมาพร้อมแล้วรอบอลอยู่
ไปเรียกคนมาคนหนึ่ง
ให้ไอพีเรียกดิ
เอาบอลมาเอาบอลมา
มา
อ้าว FiawKunG ออกมาทำไมเดี๋ยวใบเหลืองนะ
ไม่เหลือแล้ว
กลับไปกลับไป
อัญเชิญบอลไงอัญเชิญบอลไง
อ๋อเชิญบอลเชิญบอล
ขอเชิญบอลโอเคเอาไปคิกทุกคน
โอเค หนึ่ง
มาเลยเฮ้ยเฮ้ย
ปีด
เอ้ย
เข้าโอ้ย
ระวังเอา
หยุดหยุดปีดปีดปีดหยุดก่อนหยุดก่อน
สนามแตก
เฮ้ย
หยุดก่อนทุกคนหยุดทุกคนหยุดทุกคนหยุดใบเหลืองใบเหลือง
เอาอะไร เกิดอะไรขึ้น
FiawKunG ทำสนามแตก
เอาแล้วไอ้เหลืองเหลืองเฮ้ย
ไอ้ได้ ได้
เหลืองโดนอย่างละคนแล้วตอนนี้ เอาเฮ้ย
มวยหายเลย
อะไร งงไปหมดแล้ว
โยนโยนโยนเอา
เอา
บอลตาย
ใครฆ่าใครฆ่าสีอีกแล้วเหรอใบเหลืองสองทีแล้วใบแดงออกสนาม
แดง
ออกสนาม
ออกสนามเลย
ไม่แดงไม่แดงไม่แดง
เกี่ยวเมื่อกี้ผมไม่ได้ฆ่าผมบริสุทธิ์พอ
แล้ว
ไม่แรงไม่แรงเอ้ย
เราเป็น รับตังรับ
ชื่อ
เอ้ย
ตังรับตังใต้โต๊ะรับตังใต้โต๊ะไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่อง
มันให้
เอาอะไรเฮ้ยอะไรเฮ้ย
ต่อเล่นต่อเล่นต่อเล่นต่อไม่มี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 
โกงโกง
ไม่มีไม่มี
โคตรโกงอ่ะ
ไอ้เหี้ย
มาอัญเชิญบอล
ไม่มีจามค้าง
โอเคมาเต็มตัว
ปึ๊บ
โอเคเต็มตัว
มาแล้วครับลูกบอลมาแล้วปีดเป่า
เอา
โอเคเฮ้ย
เฮ้ย
เกือบเข้า
ลบลบลบตีแหกมุม
เฮ้ยเดี๋ยวมีคนมา
ทั้งคนคนนู้นเดอะแฟตไม่ใช่เดอะแฟต
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่เกี่ยว
โอ้
เข้าไปแล้ว โอ
โอ้
้
โถ่เอ้ย
1-0
ยำแย่มาก
เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ละเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ละ
1-0
1-1 1-1
1-1 1
1-1ครับผมจังหวะนี้ทางฝั่ง
โอเคมา
พี่ตาใบแดงพี่ตาใบแดง
สีแดงนั้น ได้เป็น 1-1 เลยนะฮะแต่ฝั่งสีฟ้าก็ได้เป็น 1-1นะครับผม
อะไรไม่เกี่ยวไม่แดง
เฮ้ยเฮ้ย
ข้อหาคือ
แต่ฝั่งสีฟ้า
เคมาว่ะ
ของ
ฮะ
จริงเหรอ
เคมาว่ะเข้าห้องมา เฮ้ย
ทางฝั่
ใบแดงใบแดงใบแดง 1-0 นะ
งสีฟ้านะผมตอนนี้นะฮะมีใบเหลืองอยู่คนเดียวนะฮะคือ FiawKunG นะฮะคนนี้ไม่มีฮะตั้งแต่ต้นเกมนี่เล่นดีมาก
โอ้โหไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วโอ้โห
แน่นอน
อาชีพไม่อยู่เนี่ยโอ้โหประจานแล้วประจานแล้ว
อาจารย์อะไรอาจารย์
เนี่ยประจานกรรมการแล้ว
เฮ้ยกรรมการบริสุทธิ์กรรมการบริสุทธิ์
เย
กรรม้การ
ใครมันลงมาเย่
ใครลงมาเย่มาเนี่ย
อะไร
โอเคมาบอลต่อมามาเลย
มาบอลต่อไปมาบอลต่อมา1-1 นะ1-1นะ
ครับ โอเคมา1-1แล้วนะโอเคทุกคน
มาแล้ว
ครับเรียกบอลมาครับเรียกบอลมาครับ
เตรียมตัวนะ
ปีดใบแดง
ปีด
โอเคเตะบอลตี
เริ่มยัง
เตะแล้วครับ
เฮ้ยเฮ้ย
เอา เอาละจังหวะนี้หน้าประตูโกนะสวนกลับไปได้ครับยันกันอยู่ตรงเอ้า
เฮ้ยหลบแหกมุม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  ลำสู้วะ
เอาละ
ข้างรั้วนะ
อยู่ดีบินได้
เอาละแท็กติกบูริโญ่
อยู่นะมาทางเลนขวานะผมจังหวะนี้ตีกลับไปทางด้านขวา
แท็กติกบูริโญ่
สุดๆนะ
เอาเลย
ครับผม
ฝั่งสีแดงนะผมจังหวะนี้ออก
ยิงไง
เอาแล้ว
อันนี้เขาโก
ไปทางซ้ายแล้วนะหน้า
แท็กติกบู
เขาโก
ประตูนะผม
ริโญ่แท็กติกบูริโญ่แท็กติกบูริโญ่
ตีสวนกลับมาอีกทีนะผม
โยแท็กติกบูริโญ่
เฮ้ย
เข้าประตูนะผมไม่โดนนะจังหวะนี้
โยโย่ บูริโญ่แท็กติกบูริโญ่ไอ้แท็กติกบูริโญ่
เฮ้ยเขาโกเขาโก
เกือบเข้าแล้วเกือบเข้าแล้วเกือบเข้าแล้ว
เตะ เตะ
แท็กติกบูริโญ่ไอ้
ไป
เฮ้ย
เข้า
ย
เย
ไอ้ตา
้ สีแดงว่ะ
เตะเขาโกเหรอ
เอาแล้ว
ผมตี
ตา ถามก่อน
สีแดงนะฮะ
ตา
ตอนนี้สีแดงได้คะแนนไปทั้งหมด
ชุด ทำไม
2-0 นะครับ
ถามก่อน
2-1 2-1
ตา
2-1
ชุดมึงทำไมเป็นสีแดงวะมันชุดมึงสีแดงวะ
อ้าว
ทำไม
กูมาอีกเอ้ยต่อเลย
ทีมกลาง
ฮะ
แกไปเอาคนมาเพิ่มเอาคนมาเพิ่ม
คน
ลูกบอล
อันนี้ไปเป็นเสื้อ
แตก
ลูกบอลมาลูกบอลมาลูกบอลมา
เป็นเสื้อเป็นเสื้อ
เตะมันเยอะไป
นี่ลูกบอลคาประตูอยู่เนี่ย
ตาใส่เสื้อ
ไม่เอาคนอื่น
โอเคมาคนอื่น
นักเตะเสื้อเหลืองยี่
โอ้จบแล้ว
เสื้อเหลืองยี่
เอาละ
เสื้อเหลืองหยีไป
ไม่
ว้าวมีคะแนนโชว์ด้วยแหละ
อุ้ย2-1ว่ะ
2-1
แต่ทำไมหน้านี่แบบ หน้านี่ไม่ตรงอ่ะ
หน้า
โอเคมาพร้อม
พร้อมแล้ว
ตัวครับ
พร้อม
มา
สาม
ไหนบอลนะ
3
3
2 1ปีด
ไหน
ยังใจเย็นมาแล้ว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 
เอาเฮ้ย
เอาไปเดอร์เอาไปเดอร์
โอ้บอลแม่ง The Flash บอล The
เอาไปเดอร์บินใบเหลืองใบเหลืองใบเหลือง
ไอ้
ใบเหลืองใบเดอร์บิน
ไอ้บอล The Flash บอล The Flash
ใบเหลืองบอลใบเหลืองบอลบอลทำผิดกติกา
เฮ้ยบอล
เฮ้ยบอล The Flash
โคตรยากอ่ะ
กติกาเหรอบินแม่งเลยใช้วิชาบินห่อเหิน
เฮ้ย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 
ไปเห็นวิชา
ตาย
เชื่อ
คนนี้แล้วเหรอใบเหลืองใบเหลืองอยู่ไหนวะ
ใบเหลือง
ใบเหลือง
วิชาใช้วิชาใช้วิชา
โอ้วิชาอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
โอเคโอเคต่อเลย
ใบแดง
ต่อเลย
แรง
ข้อหาเกียรติหน้า
โอเคมาต่อเลย มา
โอ้ยเคเตะเค
เคโอ้โห
เตะเค
มา
เฮ้ยเคเตะ
แป๊บนึงเมื่อกี้จงใจเดินอ่ะเมื่อกี้มันจงใจจะเดินจะตกอ่ะ
ชนะ
มันกิ้งไปเอง
โอ้โหโคตรโกงอ่ะ โกงที่ผายเลยโกง เฮ้ยมันโกงจริงนะเนี่ย
จ้างมาเท่าไหร่เนี่ย
จ้างเท่าไหร่คนเนี้ย
ไม่บอลมัน
ไม่มีนี่นักฟุตบอลผมนี่นักฟุตบอลผมไม่มี
โด
ไม่มีไม่ได้จ้าง
ไม่ได้จ้าง
โคตรโกงเลย
และซี่นักฟุตบอลผมเนี่ย
2-2 2-2
จ้าจ้า
เมสซี่เรียกพี่เมสซี่เรียกพี่
โด
โรนัลโดเรียกพี่
เดี๋ยวเจอพระเจ้าเดี๋ยวเจอพระเจ้า โอ้
ไป
อย่าเอามันมาอย่าเอามันมาอีกไม่เอา
ต่อไป
เฮ้ยเค
ไอ้โอ้
เอาตีหน้าประตูนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยพีทตามมาพีท
เข้า
เข้ เข้า
แสนสี่ฆ่าคนตาย
เอ้าพี่ใบแดง
ใบแดงใบแดง เฮ้ยใบแดงอยู่ไหนวะ
ใบแดงใบแดง
โอ้ไปก่อนเลยไปก่อนเลยไปก่อน
ใบแดง
3-0
3-0 3-0นะ
3-2 3-2
เอา3-2เอา
3-2ครับผม3-2ครับผมเรียบร้อยฮะ
คุณตาไปเป็น
คุณแซซี่ผมหาใบแดงให้คุณไม่เจออ่ะไม่เป็นไรเนาะไม่เป็นไรเนาะเราเอาแค่ใบเหลืองก็พอเนาะ
โอ้แดงแดง
ไม่มีใบแดง
ไม่มีกรรมการเขาถูกต้องเขาเป็นกลางเขาเป็นกลาง
กรรมการ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทับคิวกรรมการกัน
โอ้ใจเย็น
มา
ต่อเลยต่อเลยมาอย่าเอาคนนั้นมาอีกแล้วเอาคนอื่น
นี่ผมใส่กล้องฟูจิโกะแล้วนะดูด้วยดูด้วยผมใส่กล้องฟูจิโกะแล้วนะ
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเอาเร็วเฮ้ยเฮ้ย
จังหวะนี้วิ่งเข้าประตูหรือเปล่าไม่วิ่งนะจังหวะนี้วิ่งวนมาหากรรมการครับ
เตะเตะเตะ
ถือดาบถือดาบ เอาไปแล้ว
เตะเฮ้ยแกเฮ้ยเฮ้ยแม่งเอ้ย
พิษไปพิษไปพิษ
เฮ้ยกันตากันโกตากันโก
เฮ้ย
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 ทำไม
4-2ว่ะ4-2ว่ะ
โอ้
อ้าวได้ข่าวมีคนตายนะครับ คุณให้เงินผมน้อยไปใบแดง
เรียบร้อยครับ สีแดงเหลืออีกลูกนึงครับผมก็จะชนะแล้วนะฮะ
โอ้ชิบหายแล้ว
นี่สีฟ้า
ต้าเล่นอะไรเนี่ย
อะไร
อย่าทดปีทดกองอย่า
ต้าไม่ห่วยอย่างนี้
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวโอ้ยทำไมมันคะแนนมันเยอะกว่าเรา
โอเคปะ มาเต็มตัวเอ้ยเต็มตัวไอ้พีทเต็มตัวเร็วมาแล้ว
เตะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยตกไป
พีทเต็มตัว
กันโกไปกันโกไป
เฮ้ยหน้าประตูแล้วจังหวะนี้
กันโกไป
พีท
กันโกไป อยู่คนละเล่นอยู่คนละเล่นอยู่คนละเล่น
ไปแล้วรู้เลยพีท
ไอ้นี่
เฮ้ยพีท
เอ้าโอ้โห
เฮ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วเอ้ย
เอาหาย
จังหวะนี้กรรมการเริ่มอาจจะตีเข้าประตูตัวเอง
ไอ้เฮ้ยโอนวิ่งเข้าประตูดิ
แล้วมีคนบินฮะจังหวะนี้
โอ้ย
โอ้ยเข้าไปเข้าไปเตะเข้าไป โอ้ย
เอ้าเฮ้ย
เฮ้ยอย่าเอาไปโอ้ย
ออเบนเดอร์ออเบนเดอร์โอ้ฆ่าคนใบแดงใบแดงไปไหนใบแดงไม่รู้ใบแดงฆ่าคน พี่กดไม่รู้
พีทจ่ายเงินพีทจ่ายเงิน
จ่ายเงิน
เท่าไหร่เท่าไหร่ไหนไหนเท่าไหร่ไหนเท่าไหร่
อะไรไม่ได้ มัน
ไหนเท่าไหร่ไหนเท่าไหร่โอ้เพชรหนึ่ง
เงิน
โอ้ย
อุ้ยใครโยนอ่ะ
โอ้ยอุ้ย
นี่
นี่
เอากลับไปเลยเอากลับไปเลยเอากลับไปเลยโอ้คนนี้คนนี้ใบแดงใบแดง
ต่อ
ใบแดง
โอเคต่อ
มันนี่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 
มาเตรียมตัวจ้าเตรียมตัว
เอาละครับ ปีด
ปีดปีด
เตะหน้ากรรมการไม่ใช่
อุ้ยเฮ้ยมาแล้ว
เอ้ยเอ้ย
อุ้ย
อุ้ยหน้าต่อหน้าตากรรมการเลย
เฮ้ย
อย่า
ใครไม่
ประตูแล้วโอ้ย
ใครไม่ถึงด่าวะ ใครไม่ถึงด่าวะ
เอ้ย
เกือบไปเลย
เอ้ยโอ้ยโดน
เฮ้ย
โอ้โห
อะไรวะมัน
เฮ้ยช่วยด้วย
เรียบร้อย5-2 5-2เรียบร้อย
ไม่เกี่ยวไม่มี
ไม่มี
ฟาว
5-2
ไม่มีฟาว
กรรมการไอ้กรรมการเดี๋ยวกรรมการช่วยได้หน่อย
ไม่ช่วยแล้วกรรมการทิ้งแล้ว
กูรวย
รวยโอ้ยเดี๋ยวไม่เอาไม่เอาโนโกงไปโกงโกง report report
เออนี่ผมเป็นคนสร้างเอาไว้โหดเกินไปผมก็เลยสร้างขึ้นมาไง
เดี๋ยวจะดูคลิปไหม
คลิปอะไรไม่มีผมคนดีบริสุทธิ์
นะเขาบอกว่า
แค่นี้เหรอ
เขาบอกว่าแพ้ เขาบอกว่าแพ้ชนะผมในแบบมันต้องมีการแพ้ชนะอยู่แล้วนะฮะ
ใช่
นะฮะเราก็มา
เรามาแกล้งคน
นะฮะเรา
สำคัญครับ
มานี่ดีกว่าเรามาบ่งกันเนี่ยมง
มาทุกคนเตรียมพร้อมนะฮะเฮ้ยเราตะลุมบอลคนหนึ่งก่อน
ผมจะพูดคำหนึ่งให้พวกคุณฟังครับ
ว่าไงครับว่าไงครับ
จำไว้นะผมกีฬานะฮะแพ้ชนะไม่สำคัญ ถ้าตังให้กรรมการมากกว่านั้นสำคัญกว่าครับ
เดี๋ยวเรากระทืบกรรมการเดี๋ยว
เอาใจไปเลย
เฮ้ยเขาบอกว่าวันนี้มาแกล้งคนนะผมเปลี่ยนใหม่เดี๋ยวมาแกล้งกรรมการดีกว่า
ใช่ใช่มาลุย
เฮ้ยเปิดอำนาจกรรมการแป๊บ
เฮ้ยเราเล่นกรรมการดีกว่าปิดคลิปก่อนปิดคลิปเล่นกรรมการไอ้กรรมการ
อย่า
ปิดเอา
เรียบร้อยตีกรรมการได้แล้วตีเลย ได้มา
5-0 5-0
เอาอีกเอาอีกกรรมการกรรมการ
ลุยเลยเลยเลย
ลุยเลยกรรมการ
ลุยเลยเอา
ดุลกรรมการชิบหาย
กรรมการตาย
อรุณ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 ครับอรุณครับ
3-5
โอ้โห
รุนกรรมการเฮ้ยประตูแดง
อรุณ
ฟ้าชนะเว้ย
โอ้ยเรื่องสองเลย
ไอ้
ฟ้าชนะเว้ย
ไอ้
ฟ้าชนะเว้ย
ไอ้ช่วยด้วยดำดิน
โถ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 
ดำดินเป็นไงบ้าง
รู้สึกว่าขึ้นไม่ได้
โอ้ยหาความรักความเมตตา
นะเป็นไงบ้าง
โอเคเป็นไงกันบ้างกับการแกล้งคนด้วยการเอาคนมาเป็นบอลนะฮะ
นะเป็นไงบ้างผมนะรู้สึกยังไงบ้าง
การสุดชั่วที่สุดนะฮะในนี้
นะผม
เราจะคนดี
นะ
เอาผมไปดูไหมล่ะหน้าผมไปดูไหมครับ
โอเคแล้วเราก็จะแปะปุ๊บนี่นะกรรมการหน้าแบบ
เนี่ยผมหน้าผมนะฮะเออเป็นไงล่ะ
ใช่ละ
หล่อใช่ไหม
หน้าเก๋ๆหน่อยนี่
หน้าเก๋
หล่อใสๆหัวใจหนึ่งดวงครับ
ผม
กรรมการคนนี้ยอดมากเลยครับคราวหน้ามาอีกนะครับ
โอเคเราจบคลิปกันเถอะฮะ
โอเคผมนะฮะ
โอเคนะครับใครที่ชอบนะครับผม
เดี๋ยวผมพูดเองผมพูดเอง ใครที่ชอบนะผมอย่าลืมกดไลค์นะฮะใครไม่กดไลค์กูให้ใบเหลืองใครไม่กด subscribe กูให้ใบแดงครับ
ใครที่ไม่กดแชร์นี่ให้ใบแดงด้วยฮะ
ให้ทั้งแดงทั้งเหลืองไปเกณฑ์อาหารกันเลยทีเดียวฮะ
โอ้โห
พี่ Fiaw พี่ Fiaw ปิดคลิป
ไม่มีมุกให้เล่นเว้ยลากับม้าลากับม้าอะไรวิ่งเร็วกันมา
ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเคอย่าลืมกดชื่อ